ก็เป็นไปตามคาดเนาะว่าอิมานเคลิฟจะชนะแล้วก็ได้เหรียญทองในโอลิมปิกในครั้งนี้ แต่คือเพื่อนคือเธอถูกสาปหนักมากนะช่วงนี้นะเรื่องของเพศ ซึ่งเอาจริงๆนั้นเพื่อนเรื่องของหลักฐานที่เป็น paper ว่าเธอมีโครโมโซมเป็น XY อะไรเงี้ยเราก็ยังไม่เห็นเนาะซึ่งประเด็นเนี้ยจริงๆมีคุณหมอมาอธิบายเอาไว้หลายท่านแล้วแหละ เรื่องของพัฒนาการเรื่องเพศที่ผิดปกติก็คือ เกิดมามีโครโมโซม XY แต่ตอนระยะของการพัฒนาการมีความผิดปกติก็เลยทำให้มีเครื่องเพศเป็นผู้หญิง ที่เนี้ยเรื่องประเด็นเรื่องของการแข่งขันอะมันน่าเห็นใจกันทั้งสองฝ่ายนะเอาจริงๆแล้วอะคือคู่ต่อสู้คนที่มาแข่งขันด้วยอะถ้าสมมติว่า fact หรือความจริงอะอิมานเคลิฟสมมตินะถ้ามี XY จริงๆอะคนที่มาแข่งด้วยอะแน่นอนมันจะเป็นความรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเราแข่งกับคนที่มีธรรมชาติหรือเพศกำเนิดแบบว่าแข็งแกร่งกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็จะรู้สึกไม่แฟร์แต่ในอีกมุมหนึ่งถ้ามองในมุมอิมานเคลิฟถ้าเกิดว่าเธอเกิดมาโดยมีเครื่องเพศแบบผู้หญิงถูกเลี้ยงดูมาแบบผู้หญิงแล้วก็เข้าใจมาตลอดว่าตัวเองเป็นผู้หญิงอะจนแบบมาแข่งขันจนนู่นนี่นั่นจนมีการตรวจถึงได้รู้ว่าอ้าวเราเกิดมาแบบมีโครโมโซม XY หรออะไรเงี้ยโอ้มันก็คงเป็นความรู้สึกที่ยากอยู่เหมือนกันก็แอบยากอยู่สำหรับเคสนี้คือถ้ามองในมุมที่ว่าถ้าจะให้อีมานไปแข่งกับผู้ชายเลยเงี้ยมันก็จะรู้สึกว่าไม่แฟร์อีกไหมเพราะว่าด้วยความที่ตัวเขามีความแบบส่วนประกอบของความเป็นทั้งสองเพศใช่ปะล่ะแต่การแข่งขันกีฬามันอยู่ในระบบสองเพศคือหญิงกับชายไงพอคนที่มีลักษณะพิเศษที่แบบว่ามีพัฒนาการของเพศชายและเพศหญิงในตัวคนเดียวอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นความรู้สึกที่แบบแล้วจะจัดกลุ่มของคนเหล่านี้อยู่ตรงไหนคลิปนี้อยากจะชวนทุกคนมามองแบบว่าไปข้างหน้าเนาะสิ่งที่จะต้องคิดและมองกันต่อไปน่าจะเป็นเรื่องของกฎกติกาและคนที่ออกกฎอนาคตอะจะทำยังไงแล้วคนเหล่านี้เขาจะมีโอกาสมีพื้นที่ในการแข่งขันไหมเพื่อนลองมาแสดงความคิดเห็นกันหน่อยว่าแล้วคนเหล่านี้จะมีพื้นที่อยู่ในการแข่งขันกีฬาเหล่านี้ได้ไหมมันก็แอบยากอยู่อันนี้ก็ยังคิดไม่ตกว่าเอ๊ะยังไงถึงจะเรียกว่าแฟร์แต่ว่าตอนนี้คือแบบการแข่งขันอะไรก็ผ่านไปแล้วเนาะจบไปแล้วคนที่อนุมัติกฎที่อนุญาตให้แข่งมันต้องไปต้นตอตรงนั้นไหมแต่ตอนนี้รู้สึกว่าสิ่งที่นางกำลังได้รับอะบางทีเรารู้สึกว่ามันเกินไปบางทีโดนคำด่าคำหยาบคายคำเหยียดเหยียดเพศโดนแบบว่าแปะป้ายเรื่องเพศอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าถ้าเป็นเราเราก็คงไม่โอเคสมมติว่าเราเกิดมาแบบเป็นผู้หญิงเลยอะโดยรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงเลยแล้วก็มีอวัยวะเป็นผู้หญิงแล้วเพิ่งมารู้ทีหลังเนี่ยว่าเรามีโครโมโซมที่แม่งแบบติดตัวมาเป็น XY อะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วอยู่ๆมีคนแบบมาแปะป้ายเราว่าเราเป็นผู้ชายเป็นผู้ชายเป็นเราก็คงแบบก็คงรู้สึกแย่เหมือนกันตอนเนี้ยรู้สึกว่าเริ่มไม่แฟร์ในการที่ทุกคนอะไปรุมสาปใช้คำหยาบคายใช้คำเหยียดคือเราแสดงความคิดเห็นได้นะทุกคนแต่แบบการแสดงความคิดเห็นแบบในเชิงเหยียดอะเหยียดเพศอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเกินไป เกินกว่าสิ่งที่ควรจะได้รับอะแล้วรู้สึกว่ามันเกินไปมันเป็นการแบบมันโหดร้ายกับมนุษย์คนหนึ่งเกินไปคือถ้ารู้สึกว่ามันไม่ได้อันนี้ไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยก็ควรว่าไปตามกติกาแต่อันเนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามองในมุมแบบมนุษย์คนหนึ่งอะไรเงี้ยรู้สึกว่าคำพูดหรือคำด่าคำวิพากษ์วิจารณ์อะไรที่มันรุนแรงมันมากเกินกว่าที่มนุษย์คนหนึ่งที่ควรจะได้รับแล้วเรารู้สึกว่ามันเยอะเกินลองมองในมุมแบบถ้าเราเป็นคนที่แบบมีเพศที่มันไม่ได้อยู่ซ้ายหรือขวาไปเลยเงี้ยเราควรจะไปแข่งตรงจุดไหนไปอยู่พื้นที่ตรงไหนเราจะยังมีพื้นที่ของเราไหมอะไรเงี้ยมากกว่าเป็นสิ่งที่ทางคนออกกฎก็ต้องไปทบทวนเรื่องนี้กันต่อไปส่วนนักกีฬาเราคิดว่าเฮ้ยเราสาปเขาขนาดนั้นเลยเหรอเราลองมองใหม่ไหมเราลองคิดกันดูใหม่ไหมเราคิดว่ามันเกินไป บางคำแบบโอ้โหลองไปดูในคอมเมนต์ตามแบบโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มเยอะไปละมันเริ่มน่ากลัวไปแล้วคนเราแบบเฮ้ยเราคิดรังสรรค์คำพูดอะไรพวกนี้ออกมาได้เพื่อสาปคนคนหนึ่งขนาดนี้เลยอะไรเงี้ยไม่ได้จะบอกว่าให้ทุกคนมองโลกสวยหรือแบบโลกสวยเกินไปหรืออะไรเงี้ยเตงไม่ต้องสวยมากก็ได้โลกอะแต่อย่าโหดร้ายเกินมันรู้สึกว่าตอนนี้เราทำแบบโลกมันโหดร้ายเกินละนะไม่ต้องถึงกับโลกสวยขนาดนั้นแบบโอ้ยลาเวนเดอร์รู้สึกว่าแบบบางทีโลกมันโหดร้ายเกินแล้วก็คอมเมนต์โหคนไทยด้วยซ้ำบางทีอะน่ากลัว